วันนี้ นะครับ ผมจะมากินปลาแดกบองครับผม กับข้าวเหนียวครับนี่ ปลาแดกบองซื้อมาจากตลาดตลาด อ่าต้นย่างย่างตลาดหมู่บ้านนะวันศุกร์ครับ เป็นแซ่บแต่แซ่บนะ ปลาแดกบอง <coughs> ซื้อตัวกินน้ำข้าวเหนียวมานี่ ว่าจะกินผัดกะเพราแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่อยากแล้ว อ๋อนี่แหละห้อง ปลาหอม กับ ลวกดอกกระเดา มาเลยครับเดี๋ยวมากินด้วยกันครับ หกละสิบบาทนี่ปลาเด็กบองมันธรรมดา เออแนวแซ่บ แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้กินมาโดนแล้ว ดอกกระเดา ซื้อมาตลาดครับ ตลาดไอ้ ต้นย่างกันตลาดแต่ก่อนเป็นตลาดถนนคนเดิน เขาจะเปลี่ยนซื้อใหม่แล้ว ก็เฮ็ดเป็นซื้อตลาดต้นย่างครับ ในอำเภอย่างตลาด ซื้อมาอยู่ร้านเดียวกันนะครับผมซื้อปลาแดกบองนะ ครับ ดอกดอกกระเดา งดงามขนาดเลย กินข้าวเช้าครับผม มาครับเด้อกินของกันนะ ดอกกระเดา ผักหอม มันคิดว่าไปซื้อข้าวเหนียวมั่งได้ไดเนี่ย <coughs> ซื้อข้าวเหนียวสิบบาท ผักกระเดาขมดีดีครับผมมันไปต่อยกับต้นไหน มันบ่ฮู้นะ ว่าจะไปต่อยมาลวกกินเองนะขี้คร้านปีนครับ อย่างมันสูงโพด ดีบ่ดีมันมีมดแดง บ่กล้าไปปีน ต่อยครับ ไปต่อยแต่ที่ไหนก็มันมีมีสาบไปต่อยแล้วครับ ขี้คร้านไปต่อยเอา ยอดผักกระเดาช่วงนี้กำลังงามๆพอดีเลย แต่ยอดงามๆครับช่วงนี้ เป็นแต่ไปต่อยมาลวกกินดีอยู่ บ่ค่อยได้ลงทงกันเลยครับผม กินแต่ปลาแดกบองอย่างเดียวเลยครับมือ ข้าวเช้ามื้อนี้ ตอนแรกว่าสิ เอาแนวหยังมาแจมนำว่าสิทอดไข่แจมนำมันนะแต่ว่ามัน เลยคิดไปคิดมาเลยบ่เอาเลยครับบ่ทอดขี้คร้านทอดครับ เฮ็ดน้ำเลียมแร่หลายอย่างหลายแนว ก็เลยอันนี้ <coughs> ก็เลย นั่นเลยครับ กินแต่ปลากินแต่ปลาแดกบองนั่นก็แล้วเด้อ เนื้อหัวหอมหอมดีอ่ะ นี่ แซ่บครับใส่เลยครับ ตำปลาแดกบอง แซ่บ รสชาติดี นี่ครับของสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดนี่ครับ อย่าว่าเว้าแต่เรื่องเก่าเด้อครับผม บางเที่ยบางคนว่านายอั๋นเว้าซ้ำซากครับ เว้าแบบซ้ำซากเว้าแต่เรื่องเก่า พยายามพัฒนาใหม่ครับผม พยายามปรับปรุงตัวอยู่ครับผมพยายามพัฒนาเว้าให้มันดีกว่านี้ แต่ว่าการเว้าการจาสิบ่ถูกใจแฟนคลับจักหน่อยครับก็ขออภัยครับผม มีแนวหยังที่ พอปรับปรุงได้ก็สิค่อยปรับปรุงให้ครับผม ผมก็บ่มีคำสิเว้าหลายอย่างหรอกครับผม นี่ อย่ามา อย่ามาซ่าผมครับ ซ่าผมบ่ได้ดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ถูกใจแล้วก็พากันติครับ แล้วก็พากันคอมเมนต์ออกมาด่าครับ อาจมีบางส่วนครับ ขาดตกบกพร่องครับผม จั่งใดก็ขออภัยครับ เราปรับปรุงแก้ไขบ่ได้ทันครับ ทันสถานการณ์ครับ คือหมายว่า บ่สามารถแก้ไขในช่วงนั้นครับ แต่ว่าค่อยปรับปรุงเอาใหม่ครับ พัฒนาไปเรื่อยเรื่อย อย่า แฟนคลับเพิ่นสิบ่ติชมติด่าครับแต่ว่ามันก็ คนเขาก็คอมเมนต์มามัน ซุมดราม่ามันก็หลายครับ เขาก็มักเว้าให้ซื่อซื่อ เขาเว้าหยอกเรา มันก็ เป็นการเว้า ให้เราเสียกำลังใจครับ <coughs> มุมมองหนึ่งของคนที่เขาทำคลิปนะครับเขาสิ คิดแนวนั้นมากกว่านะฮะ เขาอาจจะคิดว่าคนเป็นหยังคือเขามาด่า เราก็บ่ได้ทำผิดหยังดอกครับ เพราะว่าเขาก็อาจจะกลั่นแกล้งครับ ผมรู้จักเขากลั่นแกล้งนะ เขากลั่นแกล้ง คิดว่าเราเป็นคนบ่เต็มบาทอยู่นั่นจั่งซี้ เราก็กลั่นแกล้งเรา เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ นะฮะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับก็ถือว่าคนคนมันก็บ่มันก็บ่ได้กลั่นแกล้งเฉพาะใน YouTube บ่แม่นแค่แฟนคลับด่าใน YouTube คนอื่นคนที่เขาสิ เขาสิกลั่นแกล้งเราก็มีบ่อึดบ่อยาก คือเราบ่จำเป็นต้องสิมาเฮ็ด YouTube คือคนมันมันคนใน YouTube บ่ได้กลั่นแกล้งบ่ได้ด่าเรา มันก็คันเราเฮ็ดแนวอื่นคันเราบ่เฮ็ดช่อง YouTube มันเข้าไปเฮ็ดแนวอื่นมันก็ต้องมีคนมากลั่นแกล้งเราคือเก่าล่ะครับ มันก็ต้องมีคนมากลั่นแกล้งมาด่ามาหยังเราคือเก่ามากวนเราคือเก่า เพราะว่าเขารู้ตัวเราแล้วว่าเราเป็นคนบ่ เป็นคนนิสัยแบบคือจั่งคนบ่เต็มบาตรเขาก็เลยกลั่นแกล้งซื่อซื่อเขาเลยเว้าหยอกเรา แต่อย่างหนึ่งเขาก็อยากให้เราสอนให้เราเป็นคนดีนั่นล่ะ อยากให้เราปรับปรุงตัวเห็นว่าเราเป็นคนบ่พอกระเทินเขาเลยด่า อยากให้เราปรับปรุงเฮ็ดให้เราเป็นเฮ็ดให้เราเป็นคนดี ตอนที่จริงคนดีน่ะมันยิ่งด่าแล้วยิ่งเป็นคนชั่วไปอีก มันแม่นว่าปรับปรุงให้เป็นคนดีดอกครับแนวนี้ แฮ่งด่าผมเท่าใดได้ผมแฮ่งสิเป็นคนชั่วไปอีก มันเป็นจั่งซั้นก็มีครับ บางคนน่ะแต่ว่ามันก็แล้วแต่นิสัยของบางคนล่ะครับผมมันบอกบ่ถูก ครับ คันบางคนนิสัยดีดีแหน่ก็ เป็นคนที่เป็น เป็นคนบ้าบ้าแต่ว่าไปออกคลิป บางคนเขาก็ด่าก็มีเดะล่ะ มันบ่อึดบ่อยากดอก ก็พูดถึงช่องอื่นน่ะคือจั่งผมเคยเว้าให้ฟังนั่นล่ะ เขาก็สิบ่ได้ด่าแต่ช่องเจ้าของผู้เดียว ครับ แค่เราบ่อยากเว้าถึงเพิ่นเพราะว่าเราเกรงใจเพิ่นซื่อซื่อ เราก็ให้เกียรติเพิ่นล่ะครับช่องอื่นเราก็บ่อยากไปเว้าถึงเพิ่นเพราะว่าเราก็ ให้เกรงใจเลาให้เกียรติเลาน่ะครับ แต่เขาให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติเขาคือกัน เราก็บ่อยากไปเว้าถึงช่องของคนอื่นครับเดี๋ยวมันสิเว้าตำหนิตำนามเราอีกมันสิยากครับ ของแนวนี้มันเป็นการที่เฮ็ดแบบ <coughs> ต้องเข้าใจว่ามันต้องปิดไว้เป็น เป็นความลับนะฮะ <coughs> ปิดไว้เป็นความลับครับ คือเขาบ่ยอมเพ่งไพ่ผู้ใดฟังครับ เพ่งไพ่ผู้นั้นผู้นี้ฟังไปเว้าว่าช่องอื่นบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เกิดช่องนั้นเขามาประท้วงเขามา มาด่ามาคอมเมนต์ด่าเรานี่แย่เลยผมก็ซวยอีกยากอีกละ บัดนี้ เราไปเปรียบเทียบกับช่อง ของคนนั้นคนนี้ คือเราบ่ต้องไปเว้าครับคันเราเว้าเราเว้าในใจเราน่ะมันได้แต่ว่าเราอย่าไปเว้าเผยแพร่ให้ผู้ใดฟัง ว่าช่องผู้นั้นผู้นี้บ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เราอย่าไปเว้าถึงเพิ่นครับ มันบ่ดีเดี๋ยวเพิ่นสิมาว่าประนีประนามเราอีกยากซวยอีกแหละ มันบ่ได้ซวยนำเจ้าของช่องอย่างเดียวเดะ พรบพู้นแหล้ว นะฮะ พรบคอมพิวเตอร์พู้นแหล้วบัดนี้ เขาสิมาแจ้งจับเรานี่ยากอีกแล้วบัดนี้ เอา <laughs> เกิดเราไปเว้าดูหมิ่นเขาล่ะครับผมเขาสิแจ้งจับเราได้เดะ เราไปเว้าดูหมิ่นช่อง ของผู้นั้นผู้นี้เพิ่นมาคอมเมนต์ด่าเรามาแจ้งจับเรานี่ซวยเลย พรบคอมพิวเตอร์พู้นแหล้ว มาตราเท่าใดบุ มามาตราร้อยสองหรือร้อยสามผมบ่รู้จักดอก เป็นมาตราร้อยสี่พู้นแหล้วผมบ่รู้จักผมบ่ค่อยศึกษาดอกครับพวกเรื่องพวกรัฐศาสตร์พวกนี้ เพราะว่าซุมนี้มันเป็นพวกการเมืองครับพวกกฎหมาย แล้วแต่เขาสิพระราชบัญญัติเขาหมายไว้มาตราเท่าใดผมบ่รู้ดอกครับ กฎระเบียบพรบคอมนี่ แต่ผมก็เว้าเดาๆ หมายถึงว่ากะไว้ซื่อนะครับผม กะไว้ว่ามาตราร้อยสี่ร้อยสอง มันทำผิดกฎหมายนะครับ เราถ่ายคลิปมาจั่งซี้มันบ่ผิดกฎหมายดอก เพียงแต่ว่าเราจะไปถ่ายคลิปแนวมันบ่ดี คันเราถ่ายเล่นๆกินข้าวกินน้ำบ่เป็นหยังครับผู้ใดสิเฮ็ดช่อง YouTube อะ แต่ว่าเราจะไปถ่ายลักเล็กขโมยน้อยอย่าไปหาถ่าย อย่าไปหาถ่ายแนวบ่ดีอย่าไปถ่ายแนวบ่ดีมามันผิดพรบคอมครับเขาสิจับได้ คันเราถ่ายกินข้าวกินน้ำน่ะมันบ่เป็นหยังดอก เราก็ถ่ายไปได้เราบ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมาย คนเราน่ะมันทำดีมันก็ได้ดีแหล้วครับคันทำชั่วมันก็ได้ชั่วอยู่นั่นล่ะ <coughs> แล้วแต่ผู้ใดสิได้ดีได้ชั่วล่ะครับผมมันแล้วแต่นิสัยของ คนที่ทำล่ะครับผม คันรู้จักเจ้าของว่าเจ้าของทำบ่ดีก็ต้องพยายามนะครับผม พยายามอย่าไปทำชั่วครับ คันอยากมีความสุขก็ทำดี สร้างคุณงามความดีไว้ เราก็สิมีความสุขครับคันเราสร้างคุณงามความดีได้ หลาย คันสร้างความชั่วไว้ก็ได้ความชั่วมาล่ะครับผมเราก็บ่มีความสุข ครับ อันนี้ก็ฝากฝากกันไว้ครับผมบอกกันไว้เด้อครับหมายถึงว่าหวังดี ผมก็หวังดีนำ แฟนคลับแฟนคลับก็เพิ่นก็บางคนมันก็หวังดีนำผมนะครับบางคนเพิ่นก็ประสงค์ร้ายเพิ่นก็คอมเมนต์มาด่าก็มี แต่คนที่บ่ประสงค์ร้ายนำผมก็คือเพิ่นบ่คอมเมนต์มาด่าผมดอกครับเพิ่นก็ธรรมดาเพิ่นก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจธรรมดา สู้ๆ ว่าปลาแดกบองยอมรับว่า รสชาติใช้ได้ครับ สุดยอดเลยครับออกเผ็ดๆพอดีพอดีครับผม ปลาแดกบองเหนียวข้นดีครับผมมันเป็นทรงเหนียวๆข้นๆจั่งซี้มันจั่งสุดยอดครับ ออกแซ่บถ้าเป็นทรงเละๆคักกว่านี้มันสิบ่แซ่บครับผมแนะนำซื่อ ปลาแดกบองถ้ามันแซ่บมันต้องเป็นเหนียวๆข้นๆเป็นแบบเหนียว แบบข้นๆนะครับแบบ บ่ต้องให้มันเละเกินไปนะครับมันจั่งแซ่บ แบบว่าเผ็ดเผ็ดครับมันยังแซ่บ เอาเผ็ด บอกให้แฟนคลับฟัง เป็นการผ่อนคลายครับคลายเครียดไปครับ บางคนคิดว่าเอ๊ะนายอั๋นเว้าแนวซ้ำซากเว้ย มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะครับ แบบว่าบางคนนี่เว้าถึงผมว่าผมเว้าแต่แนวเดียวแนวเก่าก็สิพยายามปรับปรุงครับผม พยายามปรับปรุง พยายามพัฒนาดีๆขึ้นครับแต่ว่ามันก็พัฒนายากนะครับ มันก็พัฒนาแบบบ่ค่อยได้อะแต่ว่าก็สิ ก็ต้องลองเบิ่งครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆลองเบิ่งกัน ค่อยๆพัฒนาค่อยเฮ็ดไปล่ะครับแนวใดดีก็ ดีก็มีแนว แบบ บางเที่ยก็เฮ็ดดีบางเที่ยเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ดีครับ มันก็เป็นธรรมดาครับ คนเรามัน มันเฮ็ดดีตลอดมันเฮ็ดบ่ได้ ครับมันเฮ็ดบ่ได้ มันต้องค่อยพัฒนาไปครับ มันก็ค่อยดีขึ้นไปเอง ธรรมดาคนเพิ่งเฮ็ดใหม่ครับ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะคนเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ใหม่มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับมันบ่ทันได้ รู้เรื่องรู้ราวหยังดอก บ่ทันรู้ภาษีภาษาหยัง คนมันต้อง กล้า ครับ กล้าแสดงออกครับบ่ต้องไปบ่ต้องไปอายครับรู้จักเจ้าของว่า รู้จักตัวเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ด YouTube ครับบ่ต้องไปอายครับ บ่ต้องไปอายอันนี้เฮ็ดช่อง YouTube นี่ ตั้งใจว่าเจ้าของคิดว่าจะเฮ็ดช่อง YouTube เนี่ย อันนี้เฮ็ดบ่ต้องไปอายครับต้องกล้าถ่ายกล้า แสดงออกครับ <coughs> บ่ต้องไปอาย เฮ็ดไปเลย แนวใดเรามีความสุขเราเฮ็ดไปโลด มันบ่ผิดกฎหมายดอกครับ บ่ได้ผิดกฎหมายดอกเราบ่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยผู้ใด ครับ บ่เป็นหยังดอก ว่าแต่เราถ่ายแนวดีดีเราจะไปถ่ายแนวลามกอย่าไปหาถ่ายแนวที่มัน ผิดกฎหมายแค่นั้นล่ะครับ ไปหาถ่ายสื่อลามกบ่ได้เด้ นะฮะ ไปหาถ่ายแนวนั้นบ่ได้เด้อเขาจับเด้อติดพรบคอมพิวเตอร์ยากอีกแล้ว นั่นล่ะคือจั่งผมเคยเว้าให้ฟังอะ คันเราถ่ายเราก็ถ่ายแนวดีดีบ่เป็นหยังครับอย่าไปหาถ่ายแนวสื่อลามก ครับ คนโทรมาครับผม ครับ คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ครับลาไปแล้วสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมครับ